แล้ว
ย่าเป่าแล้ว ตีนตีนอย่ามาเดี๋ยวชนถ้วยไม่อดนะเนี่ยไม่ได้กินนะเนี่ย
พอไหม
ท่านเดินทางนะฮะด้วยเครื่องบินของกองทัพแต่ว่าที่นี้คุณผู้ชมฮะต้องบอกไว้ก่อนที่เป็นความเชื่อนะครับเลขนี้ต้องมาเพราะว่านายกไปไหนคนก็จะตามดูทุกอย่างเลยตามดูทุกอย่าง
เอาอีกแล้ว
นั่งรถเครื่องบิน
เออเอาอีกแล้วหวยจะออกเอาอีกแล้ว
ร้อนไหมได้ไหม
เย็บไหมอร่อยไหม ร้อนไหม
เยอะ
ใช่ อ่ะอันนี้กันนี่กันเออกินน้ำก่อน
กินข้าวมานี่
อ่า
ในส้วมเล็กๆนี่มีสีแล้วนะฮะ นี่ เขาอ้างว่าผู้ชายพวกนี้เหมือนเข้าไปกระทืบแทงกับโก
ร้อนไหม
ไม่ร้อนค่ะ
ภาพลากมาไหม
อย่าป่าแล้ว
เออ
อย่าป่าแล้ว
ย่าเป่าแล้วไม่ร้อน
อย่าป่ามานี่ลงปลาท้อง
ฮะ
ลงปลาท้องเอาลงปลาท้อง
หืม
ลงปลาท้องไหม
กินมันก็ต้องลงไปท้องสิคะจะให้มันลงไปทางไหน
ก็ลงมา ก็ลงไป
ก็ต้มใบบัว
นี่ก็จะมี
เดี๋ยวย่าเป่าก่อน กินข้าวดีดี เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ไหม
เย็บไหมอร่อยไหม ร้อนไหม
เยอะ
แต่ว่าที่นี้คุณผู้ชมฮะต้องบอกไว้ก่อนที่เป็นความเชื่อนะครับเลขนี้ต้องมาเพราะว่านายกไปไหนคนก็จะตามดูทุกอย่างเลยตามดูทุกอย่างจริงนะครับ
อ่ะ
ว่าจะได้โชคแน่ๆงวดนี้ไปที่แผงเลยค่ะแผงของ ป้าวันดีขาวสนิทเป็นแม่ค้าสลากนะคะบอกงวดนี้กระแสเลขเด็ดเลขดัง
อากาศจากท่า
อืม
โอ้ ทั่วเย็น ทั่วเย็นทั่วเย็น
ใช่
2112แล้วที่เห็นนะฮะรถทะเบียนรถสีดำ
น้ำอยู่ไหน
ข้างล่างรถที่มิน
เอาอีกแล้ว
นั่งรถที่มิน
เออเอาอีกแล้วหวยจะออกเอาอีกแล้ว
โอ้โอ้โอ้6198
ร้อนไหมข้างล่างรถที่มิน
เอาอีกแล้ว
นั่งรถที่มิน
เออเอาอีกแล้วหวยจะออกเอาอีกแล้ว
โอ้โอ้โอ้6198
ร้อนไหม
ว่านายกลงพื้นที่คิกออฟ
อร่อยไหม
ก็ต้องไผ่
ข้าวต้มย่าอร่อยไหม
ก็ต้องเบียร์
ใช่ข้าวต้มใบบัวแต่ย่าทำ
แต่อีกกระแสหนึ่งเขาบอกว่ากระแสเลข
เอาลงปลาท้อง
หืม
ลงปลาท้องไหม
กินมันก็ต้องลงไปท้องสิคะจะให้มันลงไปทางไหน
ก็ลงมา
ถึงโทรศัพท์
ใช่
มา
จะไรขึ้น
นี่นี่บ๊ายบาย
กินได้นั้นไก่
พอพอพอ อืมโอ้ยออกปากเลย ออกปากเลย ใช่ อ่ะอันนี้กันนี่กันเออกินน้ำก่อน
กินข้าวมานี่
ทำไมปวดท้องอะลูก
มั่นใจว่าน่าจะเป็นเหตุการณ์
ลงไปท้อง
เพราะว่าเรื่อง
อ๋อลงไปท้อง
ทำให้เลข1
อร่อยไหม อร่อย
ถึงนาทีนี้หาไม่ได้แล้วนะจ๊ะ
ก็ต้มไข่
ก็ต้มใบบัว
97ค่ะ
นี่ก็จะเมีย
เดี๋ยวย่าเป่าก่อน กินข้าวดีๆเดี๋ยวเดี๋ยว
กำลังลากอยู่นะฮะจาก
ร้อนร้อน
ฟังไปด้วย
ไม่ร้อน
นี่ฮะ เหมือนกับเรียกสองหนุ่มแล้วเกิดอะไรขึ้น
อ่ะ เสียงอะไรฮะ
ว่านายกลงพื้นที่คิกออฟ
อร่อยไหม
ก็ต้มไข่
ข้าวต้มย่าอร่อยไหม
ก็ต้มเบียร์
ใช่ข้าวต้มใบบัวแต่ย่าทำ
แต่อีกกระแสหนึ่งเขาบอกว่ากระแสเลขว่าจะได้โชคแน่ๆงวดนี้ไปที่แผงเลยค่ะ แผงของ ป้าวันดีขาวสนิทเป็นแม่ค้าสลากนะคะบอกงวดนี้กระแสเลขเด็ดเลขดังมาจากสำนักไหน
อืม
ก็นี่เป็นข้อมูลจากป้าวันดีแม่
อืม
ที่จังหวัดชัยนาทนะคะ
ผมก็บอก7997ใช่ไหมครับเอาแล้ว
ไหน
ในเรื่องได้ห้าเหรอ
ฮะ
แค่ห้า
ห้าอะไร
ได้ปี
พอพอพอ อืมโอ้ยออกปากเลย ออกปากเลย
ได้ถามยาแดก
แตกตัวไหนไม่ได้แตก ให้หนูบอกหวยถั่วแตกเลยโทรศัพท์อ่ะ
และหลังจากนั้นลากกัน
ออกตัวไหน
ข้างหน้ารถที่มิน
เอาอีกแล้ว
นั่งรถที่มิน
เออเอาอีกแล้วหวยจะออกเอาอีกแล้ว
โอ้โอ้โอ้6198
ผมเลยฮะ
ร้อนไหมที่ถูกไหม
อืมไม่ตกเอาหวยออกตัวไหนเอ่ย
คนเลยเนี่ยธนา
หนึ่งจังซ้
ก็คือทางด้านของ
99
น้ำน้ำน้ำเย็นน้ำเย็นน้ำเย็น
นี้ท่านนายกเองติดตามความพร้อม
ทางเหรอ
ฝนหลวงครับบรรเทาปัญหาเรื่องของหมอกควันแล้วก็
อันไหนอันนั้นนี่
เออ
ข้างหน้ารถที่มิน
เอาอีกแล้ว
นั่งรถที่มิน
เออเอาอีกแล้วหวยจะออกเอาอีกแล้ว
โอ้โอ้โอ้6198
ผมเลยฮะ
ร้อนไหมเบียดเหรอ
ฮะ
ได้แปดเหรอ
แปดอะไร
ได้10เหรอ ได้10
เลข10บอกดีๆสามตัวที่
แรงอยู่สองกระแส ชุดแรกเป็นชื่อเป็นเลขชื่อของจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ว่า หนู
1
เฮ้ย
ที่นายกเศรษฐา
ร้อนไหมชิม
สำนักไหน
กินน้ำ
ก็นี่เป็นข้อมูลจากป้าวันดีแม่
อืม
ที่จังหวัดชัยนาทนะคะ
ผมก็บอก7997ใช่ไหมครับเอาแล้ว
ไหน
ในเรื่องได้ห้าเหรอ
ฮะ
แค่ห้า
ห้าอะไร
ได้ปี
ชิม
สำนักไหน
กินน้ำ
ก็นี่เป็นข้อมูลจากป้าวันดีแม่
อืม
ที่จังหวัดชัยนาทนะคะ
ผมก็บอก7997ใช่ไหมครับเอาแล้ว
เกิดอะไรขึ้น
อืมฮะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
เจ๋งเจ๋งรถหักใจเหรอ
หืม
รถหักใจยาแจก
เปิดเลยเร็ว
เนี่ยมีคนไปบอกกับการ์ดว่าสองคนนี้น่าจะมาเล่นยาเคในผับหลังจากนั้น
ตัวไหนบอกก่อน จะได้อ้ำบอกหวย
ลากสองคนออกมา
แต่ว่าทีนี้คุณผู้ชมฮะต้องบอกไว้ก่อนนี่เป็นความเชื่อนะครับ เลขนี้ต้องมาเพราะว่านายกไปไหนคนก็จะตามดูทุกอย่างเลย ตามดูทุกอย่างจริงๆนะครับ
อ่ะ
อากาศจากท่า
อืม
โอ้ ทั่วเย็น
อืม
ทั่วเย็นทั่วเย็น
ใช่
2112 แล้วที่เห็นนะฮะรถทะเบียนรถสีดำทะเบียน
เอ้า น้ำอยู่ไหน
แต่ว่าทีนี้คุณผู้ชมฮะต้องบอกไว้ก่อนนี่เป็นความเชื่อนะครับ เลขนี้ต้องมาเพราะว่านายกไปไหนคนก็จะตามดูทุกอย่างเลย ตามดูทุกอย่างจริงๆนะครับ
ข้างล่างรถที่มิน
เอาอีกแล้ว
นั่งรถที่มิน
เออ เอาอีกแล้วหวยจะออกเอาอีกแล้ว
โอ้โอ้โอ้6198
61เลยฮะ
ร้อนไหม
ไม่ได้แล้วใช่ไหม
ข้าวต้มย่าอร่อยไหม
มันเป็นเลขแบบ
เดี๋ยวย่าเป่าก่อน
ข้าวต้มย่าอร่อย
นี่เดี๋ยว
ก็คือเกษตร2221แล้วก็นั่งรถแดงซึ่งเป็นรถสองแถวของจังหวัด
นี่ข้างล่างนะข้างล่างรถที่มิน
ที่
นี่แถมยาแดก
แตกตัวไหนไม่ได้แตก ให้หนูบอกหวยถั่วแตกเลยโทรศัพท์อ่ะ
และหลังจากนั้นลากกัน
ออกตัวไหน
ย่าป่าแล้ว
ทำไมปวดท้องอะลูก
มั่นใจว่าน่าจะเป็นเหตุการณ์
ลงไปท้อง
อ๋อ ลงไปท้อง
ทำให้เลข1
อร่อยไหม อร่อย
ถึงนาทีนี้หาไม่ได้แล้วนะจ๊ะว่าจะได้โชคแน่ๆงวดนี้ไปที่แผงเลยค่ะ แผงของป้าวันดีขาวสนิทเป็นแม่ค้าสลากนะคะบอกงวดนี้กระแสเลขเด็ดเลขดัง
ย่าแถมยาแดก
แตกตัวไหนไม่ได้แตก ให้หนูบอกหวยถั่วแตกเลยโทรศัพท์อ่ะ
และหลังจากนั้นลากกัน
ออกตัวไหน
นะคะเลือกลง
ย่าป่าแล้ว
เออ
ย่าป่าแล้ว
ย่าเป่าแล้วไม่ร้อน
ย่าป่ามานึ่งลงปลาท้อง
ฮะ
ลงปลาท้อง
ว่าจะได้โชคแน่ๆงวดนี้ไปที่แผงเลยค่ะ แผงของป้าวันดีขาวสนิทเป็นแม่ค้าสลากนะคะบอกงวดนี้กระแสเลขเด็ดเลขดังมากนะคะ เลือกลง
ย่าป่าแล้ว
เออ
ย่าป่าแล้ว
ย่าเป่าแล้วไม่ร้อน
ย่าป่ามานึ่งลงปลาท้อง
ฮะ
ลงปลาท้องย่าไหม
เย็บไหมอร่อยไหม
พร้อมกับคณะ
ร้อนไหม
ลงไปที่จังหวัด
ย่าป่า
น้ำเย็น น้ำเย็น น้ำเย็น
นี้ท่านนายกเองติดตามความพร้อม
ทางเหรอ
ฝนหลวงครับบรรเทาปัญหาเรื่องของหมอกควันแล้วก็
มันก็อันนั้นนี่
เออเปิดเลยเร็ว
เนี่ยมีคนไปบอกกับการ์ดว่าสองคนนี้น่าจะมาเล่นยาเคในผับหลังจากนั้น
ตัวไหนบอกก่อน จะได้อ้ำบอกหวย
ลากสองคนออกมา
นี่ถูกไหม
ไม่ตก เอาหวยออกตัวไหนเอ่ย
คนเลยเนี่ยธนา
1 2 3
ก็คือทางด้านของ
อืม
ถูกไหม
ที่สอนก็คือ
ตกค่ะ ตกนั่งลงแล้ว
โดยเบื้องต้นจะเห็นว่าธนาธรใช่ไหม
อยู่หน้าห้องน้ำ
มีเสียงนะ
อย่าข้างหงเหรอ
ใช่
ไม่ได้แล้วใช่ไหม
ข้าวต้มย่าอร่อยไหม
มันเป็นเลขแบบ
เดี๋ยวย่าเป่าก่อน
ข้าวต้มย่าอร่อย
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเออ
วิธีการปล่อยฝนหลวงนะจุดจอด อากาศยานกรมฝนหลวง และการบินเกษตรนะครับกองบิน 41 ตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัด
อ้าว
เมื่อวันที่ 11
ถึงโทรศัพท์
ได้
มา
จะอะไร
นี่นี่บ๊ายบาย
กินได้นั้น
ว่าจะได้โชคแน่ๆงวดนี้ไปที่แผงเลยค่ะ แผงของป้าวันดีขาวสนิทเป็นแม่ค้าสลากนะคะบอกงวดนี้กระแสเลขเด็ดเลขดังมาแรงอยู่สองกระแส ชุดแรกเป็นชื่อเป็นเลขชื่อของจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะหรือ101
ว่า หนู เฮ้ย
ที่นายกเศรษฐา
ร้อนไหมไหน
ได้ห้าเหรอ
ฮะ
แค่ห้า
ห้าอะไร
ได้ปี
รู้นะ
มีเลขอะไรมั่งคะ
เดี๋ยวเรามาทำก็ต้องให้
ก็ต้มใบบัว
97ค่ะ
<laughs>